อุบัติเหตุทางเรือคร่าชีวิต ดาวโฮเซ่ เฟอร์นันเดซดับ เบสบอลเมเจอร์ลีกสูญเสียหนึ่งในผู้เล่นที่มีคนรักมากที่สุด หลังอุบัติเหตุทางเรือคร่าชีวิตของดาวพิชเชอร์จากทีมไมอามี่มาร์ลิน โฮเซ่ เฟอร์นันเดซเป็นความฝันของชาวอเมริกัน ไม่ถึงทศวรรษหลังจากหลบหนีออกมาจากคิวบา เขาก็กลายเป็นนักกีฬาอนาคตไกล และภรรยาของเขาก็กำลังตั้งครรภ์แต่ความฝันกลับสิ้นสุดเร็วเกินไป เช้าของวันที่ 25 กันยายน นักเบสบอลวัย 24 ปีได้ไปล่องเรือกับเพื่อนสองคนในหาดไมอามี่ ทั้งสามไม่รู้เลยว่าภัยพิบัติกำลังรออยู่ด้านหน้า เรือของพวกเขาได้ชนเข้ากับเจ็ตตี้บริเวณทางเข้าท่าเรือด้วยความเร็วเต็มสปีด ส่งผลให้เรือพลิกคว่ำ ไม่มีผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ยามชายฝั่งเห็นไฟกระพริบของเรือด้านบนโขดหินขณะลาดตระเวนพื้นที่ก่อนจะพบว่าเกิดอะไรขึ้น หน่วยกู้ภัยพบว่าทั้งสามไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ และเชื่อว่าโฮเซ่เสียชีวิตจากแรงกระแทก ไม่ใช่เพราะการจมน้ำ เหยื่อทั้งสามไม่ได้มึนเมาแต่อย่างใด